ทุกอย่างไม่ใช่การเอา ทุกอย่างไม่ใช่การยึดติดใดๆอยู่แล้ว ทุกอย่างไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง ทุกอย่างมาจากการสละตัวสละเอง ดังนั้นไม่จำเป็นต้องสละอะไร หรือไม่จำเป็นที่จะไปยึดหรือไม่ยึดอะไรอีก แม้แต่บุญวาสนาบารมี ล้วนแล้วเป็นสิ่งอาศัยในการขับเคลื่อนมหากรุณาในการโปรดสังสารวัฏให้จบตามดับตามเท่านั้น สิ่งที่ยังเป็นเยื่อใยแห่งสมุทัยเกิดจากการตั้งเอามาก็ประกาศสละถอดถอน การตั้งเอามาในทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่อง แม้แต่การตั้งเอาในตัวมันเองที่เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ตัวมันเองอยู่แล้วนี้ ก็เลยกลายเป็นความเลื่อนลอยในความเป็นตัวมันเองต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใด การมุ่งบำเพ็ญเพื่อความบริสุทธิ์ใดๆ หรือการบำเพ็ญจิตเพื่อให้เกิดตบะฌานญาณฤทธิเดชอันใดหนึ่งอันใดก็แล้วแต่ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นการมุ่งหวังตั้งเอาในธรรมกลายเป็นกรรมซ้อนธรรมเป็นสมุทัยในธรรม ไม่ทำโดยธรรมอยู่เองแล้ว ไม่หมดจดโดยธรรม โดยธรรมอยู่เองแล้ว ก็ล้วนแล้วเป็นกรรมที่ยังไม่ใช่เนื้อหาแห่งการโปรดสังสารวัฏตามองค์มหาบารมีแห่งพุทธมหาโพธิสัตว์ ดังนั้นสรุปทุกสิ่งทุกอย่างสู่ความไม่ยึดติด ความไม่ยึดติดอยู่แล้ว เพราะมันมาจากความไม่ยึดติด ดังนั้นก็สรุปสู่ความไม่ยึดติด แล้วการโปรดสัตว์จะไม่ลำบาก ทุกอย่างจากไม่ตัวไม่เอง ทุกอย่างจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง เหมือนเหมือนกันไป พร้อมกันไปกับทุกอย่าง แล้วทุกอย่างที่มีมาท่ามกลางวิบากบ้าง ท่ามกลางสังสารวัฏ สังสารวัฏบ้าง ก็จะเป็นท่ามกลางแบบโปรด ท่ามกลางแบบโปรด ท่ามกลางแบบไม่อะไรอะไรในอะไรอยู่แล้ว เหมือนเหมือนกันไป จากการอาศัยมหากรุณานุสติในการนุสติจบช่วยสังสารวัฏเหมือนเหมือนกันไป ทุกอย่างไม่ใช่กันเอา ทุกอย่างมาจากไม่ตัวไม่เอง ทุกอย่างจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง พร้อมกันไป ทุกอย่างจากสละตัวสละเอง ทุกอย่างจากทิ้งตัวทิ้งเอง เหมือนเหมือนกันไป ก็จะเป็นเนื้อหาแห่งการโปรดสังสารวัฏอยู่แล้วตามองค์พุทธมหาโพธิสัตว์ ในการที่จะนุสติให้สติล้างช่วยกันไปในสังสารวัฏ สว่างไสวร่วมกันไปตามองค์มหาบารมีไปตลอดกาลโส โสโส ขอนอบน้อมต่อสมเด็จองค์ปฐมบรมพุทธองค์คุณพุทธมหาพุทธมหาโพธิสัตว์ทั้งหมดทั้งมวลองค์มหาบารมีทุกๆภาคส่วนทรงเป็นประธาน สิ่งใดก็ตามที่ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิมนุษย์ทั้งหลายอมนุษย์ทั้งหลายกระทำกรรมอันไม่เหมาะไม่ควร ต่อสัญลักษณ์องค์แทนแห่งองค์มหาบารมีในรอยพระพุทธบาททั้งหลาย การปกปิดอำพรางการประดิษฐานในที่ต่ำหรือการสร้างเสนาสนะใดๆปกปิด สร้างความไม่เหมาะไม่ควรแก่องค์คุณทั้งหลายทั้งปวงขององค์มหาบารมี สิ่งใดที่ประมาทล่วงเกินด้วยกายวาจาจิต ที่เกี่ยวข้องสัมผัสสัมพันธ์ต่อสัญลักษณ์องค์แทนแห่งองค์คุณ วาสนาบารมีแห่งองค์คุณที่ได้ประดิษฐานไว้ในสถานที่ต่างๆในการโปรดสังสารวัฏในโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลาย หากเราข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งปวงได้ล่วงเกินไปแล้วต่อองค์คุณ จะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามน้อมกราบขอขมากรรมต่อองค์คุณทั้งหลายทรงโปรดยกโทษ และอโหสิกรรมแก่เราข้าพเจ้าในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิด้วยเทอญอโหสิ อโหสิ อโหสิ